คลิปนี้เราจะมาทำแรงที่สุดของ Roxie หวัดดี สวัสดีจ้า จูบเข้าไป สำหรับ rune นะครับผมใส่มาเป็นเจาะ8ครับ Desolate Spirit Stain นะครับแล้วก็พลังแฝงครับผมใช้เป็นพลังแฝงลากไม้ครับแล้วก็ตามนี้เลยกระสอบทรายของเราในวันนี้ครับคือน้องคลิกซี่นะครับที่มีเลือดอยู่ 8,376 หน่วยและมีเกาะกันเวท269 หน่วยครับภาพที่เราอยากจะเห็นในวันนี้ครับคือล็อกซี่ที่จับทีเดียวตาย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  เพิ่มความน่าตื่นเต้น โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการออกมงกุฎแล้วก็หนังสือเวททุกอันไปก่อนนะครับ มาดูกันว่าจับเดียวจะตายเลยหรือเปล่าไป โห ตายเลยอะทำไงอะเพิ่มเลือดให้คลิกซี่ก่อนเอาละครับผมมาเพิ่มเลือดให้น้องคลิกซี่ตัวนี้แล้วนะครับน้องคลิกซี่ตัวนี้มีเลือดอยู่ 19,000 นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองจับเวลากันดูดีกว่าครับว่าออกของแบบไหนจะฆ่าคลิกซี่ตัวนี้ได้ไวที่สุดครับ
Okay.
คิกซี่ที่มีเลือด 19,000 อะนะ
นั่นดิในเกมจริงจะมีคลิกซี่เลือด 19,000 ป่ะอ่ะ เริ่มจาก Boomstick ก่อนนะครับไป ปึ๊บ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 เผาทีประมาณ 1,600 3.58 นะครับ Boomstick นะครับเดี๋ยวไปดูอาโกนี่ครับ อาโกนี่นะครับไป4.12 ครับลองโอ้โหหนังสือออกไปดาบแดงผมว่าไม่น่าได้นะดาบแดงนะครับไป ปึ๊บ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  4.12 นะครับไม่แรงขึ้นนะครับลองเป็นเฮ้ยเกาะไฟไงล็อกซี่ต้องออกเกาะไฟไป ชึบชึบ 4.58 ครับไม่เร็วขึ้นนะครับตอนนี้เร็วสุดคือเซตนี้เซต mage ทั่วๆไปอันนี้ผมขอลองอีกอย่างหนึ่งก็คือออกหนังสือเวททุกเล่มนะครับมาดูกันว่าจะแรงกว่าหรือเปล่าแบบไม่มี Boomstick นะครับไปเผาทีประมาณ 1,700 เกือบ 1,800 นะครับ 3.64 ครับดังนั้นนะครับผมต้องขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับผมพยายาม test แล้วนะครับไอเทมไม่เหมือนคลิปที่แล้วเลย <laughs> อ่ะแล้วเราก็ได้แล้วครับนี่คือแรงที่สุดของล็อกซี่ครับผมปึ๊บหวัดดี สวัสดีจ้า จูบเข้าไป อ่ะเรามาเรียงไอเทมกันสักหน่อยนะครับสำหรับล็อกซี่นะครับชิ้นแรกเราก็จะออกเป็นรองเท้าเจาะเกาะเวทนะครับแล้วก็ชิ้นต่อมาครับ Boomstick นะครับได้วิ่งเร็วด้วยได้ damage ด้วยครับเติมด้วยมงกุฎครับเอาเป็นว่าเหมือนเดิมเลยอีวิลแล้วก็หนังสือรัวๆเปลี่ยนรองเท้าเป็นหนังสือจบโอเคครับนี่น่าจะเป็นแรงที่สุดของล็อกซี่แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆมีอันไหนที่แรงกว่านี้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับไปดูกันในเกมจริงกันลุยผมขอแนะนำ Golden Termgame เติมเกม RoV ถูกๆ มากกว่า 50 แพ็คในเว็บ เติมได้ทั้งเว็บและไลน์แถมยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกมากมาย ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden Termgame เท่านั้น เอาละครับเราเข้าสู่ในเกมกันแล้วไปดีกว่าวันนี้เราก็อยู่กับทีมงานเดอะเป็ดอีกเช่นเคยสวัสดีครับทุกคน
ดีจ้า
ลุยตอนนี้ผมก็เอาล็อกซี่มา offlane นะครับ
Okay.
และตอนนี้ครับผมได้เขาเจาะเวทแล้วนะครับผมรอให้ผมเลเวล4นะเดี๋ยวผมจะลองไปจับดูนะครับ เฮ้ยกูมี4แล้วเพื่อนเพื่อน มับเลยมับ
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
ผมว่าเหยื่ออารมณ์ของเราคือตัวนี้แหละ ที่จะมาทดสอบของเรามับไว้อึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ตายว่ะ
อื้อหือขาดนิดนึง่
ยังเบาอยู เฮ้ยว่าไงเพื่อน ใส่เลยเหรอได้ดิ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยใส่เลยใส่เลย
ได้ดิ เอาเลยเพื่อนเอาเลย ตอนนี้ผมได้ Boomstick แล้วครับ ยังไม่ไฟใจเย็น ไฟก็ได้วะจับเลยแล้วกันมาลากหนึ่งตัว เฮ้ยสวยมากเพื่อน โอ้แต่ไอ้เบลด้ามัน
อืมมันเอาผมในบ้านเลยอะ
ไม่เป็นไร
มาข้างหลังข้างหลัง
ไม่เป็นไร โอ้ทุลักทุเลมากหุ้ยมันมาเพียบแล้วตอนนี้ผมได้มงกุฎแล้ว มีช็อตเอาเพช็อตเอาเพมาดิมึงมาดิ มึงมาดิ มึงมาดิ
อาจารย์
มึงมาดิมับเข้าไปมับเข้าไปช็อตเอาเพเอ้ย double kill ว่ะ คือเรื่องของเรื่องคือฆ่าได้ตัวเดียวนะแต่ไอกีล่ามันมาเหยียบไฟกูทำไม <laughs> ผมได้ Evil Secret แล้วนะครับน่าจับแรงขึ้นมากๆเดี๋ยวผมจะไป fight ตรงกลางผมกำลังมาแข็งใจไว้เพื่อน ยังไง mage จับ mage อุ้ย mage โดนเผาตาย ไดมอนด์ไดมอนด์เหรอ ไดมอนด์เหรอช่วยอยู่ช่วยยังไงวะเนี่ยเผาอยู่ตีบ้านเผาอยู่เผาอยู่
อืม
โอ้ยไอ้นี่แรงไม่ไหว ตีอยู่ตีอีกทีนึงเผาได้ legendary เฉยเลยกูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว และช็อตแบบนี้
โอ้โห
ไวโอเลตเต็ดโจอุ้ย ไวโอโดนเผาทีเดียวหายเลยชุบสวยคุณอุ้ยแต่ว่าโอ้โหไม่ไหวจริงๆว่ะ
มีเผาไหม
โอ้แล้วหนังสือผมมาแล้วยังไม่อยากแพ้ใจเย็น คุณอุ้ยสวยสวยสวยยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ยังได้อยู่
ได้ได้ได้เนี่ยได้
ฉีตีฉีอยู่ตีฉีฉีตายฟิกไวโอไวโอโดนไวโอไวโอไวโอโดนมาดิมาดิ โอเคหนังสือกูมา2เล่มแล้วเพื่อน เราต้องทำอะไรสักอย่างว่ะ ให้เธอ
Surprise, motherfucker.
หนีไม่แคล้วไม่คาดกัน
โอ้โห
ให้เธอรู้ตัวไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนฟัง ผมต้องรอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมต้องรอด ไวโอ สวยมาก เดี๋ยวบอบกระแตตุ๋ยถอยถอยสุด
อ่ะ
ถอยสุด ถอยสุด ถอยสุดไอ้แครี่ไอ้แม่ย้อยแต่ตอนนี้ครับผมกำลังจะได้หนังสืออีกเล่มครับผมหนังสือแบบครบเครื่องอันนี้คือแรงที่สุดของล็อกซี่แล้วแต่จะได้จับหรือเปล่าไม่รู้ ขอสั่งเสีย ผมไม่มีเวลา เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยมาไปแล้ว
เพื่อนเราไปแล้ว
ไวโอ
กูดูให้อยู่
ไวโอ
กูดูให้อยู่
ไวโอ
สวย3 2 1หมับห้อยตาย ใช่เราควรเอาดังนะ โอเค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 เรา dark เรา dark เรา dark ถ้าใครมาเดี๋ยวผมจับ เร็วโฟกัส
เจอคนนี้
dark โฟกัส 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 dark โฟกัส
ผมเอา
dark โอเคสวยผมจับฉีผมจับฉียิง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 เออ
โอเค สวยเอานี่นี่นี่ต้อง
หนีออกหนีออกจากตรงนี้ก่อนมันโป๊กสองมันโป๊กสอง มันโป๊กสอง ระวังด้วยระวังด้วยพลทหารระวังด้วยผมเปลี่ยนเป็นนี่
สวยของ
เป็นสตาร์ออฟนูครับ มันโป๊กสองนะระวังด้วยนะ ลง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 
ลง
ไม่ไรกูจับคีล่า สวยมากสวยมาก เฮ้ยรอ20วิ20วิ20วิกูมีจับ20วิกูมีจับ
คีบเข้าคีบเข้า โอ้โหไบโอโคตรแรง
ลองโป๊กลองโป๊กลองโป๊ก
อ้าวผมตายฟรี เออ
โอ้ยเหี้ยไปจับใส่ตรงนั้นแต่ว่านี่ก็น่าจะตาย เอ้ยโอ้ไม่ได้
ไม่ตาย
ออกดิวออก ดิวซูมซูม
อุ้ย
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 แรงปืน 32 ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ข้างหินข้างหินเอ้ยไอ้เหี้ยไปกิ่งก่อนเลย
มันทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เรียบร้อยแพ้
เออ
อ่ะจบเกมไปแล้วนะครับและนี่ครับคือแรงที่สุดของล็อกซี่นะครับผมจริงๆมันก็แรงมากๆนะแต่ว่าล็อกซี่เป็นตัวละครที่ต้องการความถึกนะครับแล้วก็องค์ประกอบอีกหลายๆอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยการมาออกแรงที่สุดอาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับมีแค่ความแรงอย่างเดียวถึกก็ไม่ถึกนะครับไม่มีอะไรดีเลยนะครับไปเล่นล็อกซี่สายปกติดีกว่า bye